เออไม่กลัวแล้วเว้ยพวกเรา full item
ทำไมทำไมรู้สึกว่ารอบนี้จะตายหมู่วะ มาแล้วจอย
พี่พี่ตูสู้อยู่ เชี่ยพี่อังไปแล้วว่ะ เอ้าเฮียกูช็อตเป็นคน
ถ้าเกิดอะไรแล้วก็ฝากลูกเมียข้าด้วย
กูช็อตเป็นคน
ตายแล้วใช่
ใช่ใช่แต่ไม่ใช่ผีตายนะเพื่อนเราตาย
จอย
เราไม่เอาไฟฉาย
ส่วนผมไม่เอาใช่แล้วไปเลยเลยโก้
ไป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 
เออไปไป go
เราเอาเราเอาเราเอา
ไปไปไป
มีของเยอะนะอย่าลืมเก็บให้หมดนะ
มึงจะกระซิบทำไม ฮะ อ๋อ นะ
ฝ่ายไอคลิปไปได้นะเผื่ออยากไป
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
เอ้ย
เอ๊ะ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 มันติดไงวะ
อ่าฮะไหนลอง
พี่ยังต้องวางวางแล้วถือใหม่วางแล้วถือใหม่
มี ตันแล้ว จะบอกว่าฝ่ายไอคลิปอะเราโยนของไว้
วางแล้วถือใหม่
ทางไหนวะ
ออกมานี้ออกนี้ขึ้นข้างบนข้างบนข้างบนนี้
ใช่ป่าวะ
ข้างบนนี้
พี่คลิกซ้ายได้ปะหรือว่าทำอะไรกับมันได้ปะ
ไม่ได้อ่ะมึงลอง
นี่ไง
เอ้า
เงียบกิ๊บเลย
แล้วทำไมตะกี้กูวางตั้งเยอะทำไมไม่ได้อ่ะ
อืมมันไม่เชื่องกับพี่อะสิ
เฮ้ย
ลงไปไหนอ่ะ
อะไรมันโดนอะไรไล่วะนั่นอะ
ไม่รู้
ลง ต่างๆเพื่อน กัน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 
เอาหนีหนีหนีเอามันบอกมันบอกให้หนีอะหนีไปไหนอะ
หนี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 
เอ้าหนีอะไรวะ
หนีอะไรล่ะอะไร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 
กูพูดไปแลกช็อตกันไม่ใช่หรอเจ๊
ฮะแล้วมี shovel ปะล่ะ
มี
จอยมี
เอามีก็ไปสู้ดิเดี๋ยวเราไป
มาไปด้วยกันดิอย่างน้อยถ้ากูตายก็เก็บศพกูไปด้วย
ฟังนะฟังนะฟังนะมันจะยิงปืนสองนัดแล้วมันจะ reload ถ้าเกิดตายต้องรีบ ต้องรีบเข้าซ้ำ
โอ้ยพี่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 มากพี่
ไอสัตว์เข้ามากันทันปะวะอ่ะ
ผีหน้ากากพี่จอยเอาไปตีมันโดนแดงหมดแล้ว
ฮะ อ้าว
พี่จอยเร็ว พี่จอยพี่จอย
อยู่ไหนอะ
พี่จอยสู้เขาพี่จอย
กูตีแล้วกูตีแล้วกูตีแล้ว
ทำไมหนูได้อยู่ในยังหน้ามืดอยู่
<laughs>
ทำไมหนูยังหน้ามืดอยู่
พี่ไม่รู้แล้วทำไมอยู่ดีมันโดนผีอ่ะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนะ
ทำไมหนูหันไม่ได้
<laughs> หนูติดศพหรือเปล่า
หนูหันไม่ได้ หนูหันไม่ได้
หนูติดศพ ติดศพมันบั๊ก <laughs>
หันไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
เจ๊กระโดดเดินหน้าได้ปะกระโดดเดินหน้าได้ปะ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยจะหาแล้ว แล้วทำไงดีอะ
ลงลงลงตามผมมา
มาตามหนูเลยตัวหนูติดเนี่ย
เดินไม่ได้ เดินไม่ได้
เอ้า
ไปเรากลับกันเถอะ
เก็บเก็บเก็บกุญแจแล้วพี่ยังหนูอยากแบกศพน้องกลับ
พี่แบกไม่ได้พี่มันเข้าข้างล่าง
โอเค
อาจารย์เอตัวเอง
พี่พี่มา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 
ต่อยมามา มา ไอ้จอยไอ้จอย
มา มา มากูไปแล้ว
ย่อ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 ย่
ใครอยากโยโย่เลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
คนอื่นเข้ามา
ขอยาขอยาด่วนขอยาเดี๋ยวนี้ขอยาเดี๋ยวนี้
เอาเหี้ยอะไรตายวะ
โอ้
จ้า
ของของยาเร็ว โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
คน
คือ
ไอ้เหี้ย
กูเห็น กูเห็นไอ้จอยโดนคว้าไปต่อหน้าต่อตากูเล
ไม่นะ
ย และประเด็นคือกูเห็นแบบว่ามือไททันเอื้อมเว้ยแล้วสักพักกูเห็นไอ้จอยดิ้นอยู่ในมือกู
จอย
แล้วแบบกูบอกหมาหมาไอ้จอยแม่งกรี๊ดแล้วแบบแม่งเอ้ยกูมาโดนแดกหน้ายานกูแบบ
ต่อเลยนะต่อเลยนะต่อเลยนะ
เอาขอขอสตอง flashlight นั่นแหละสักสี่อัน
จอยเอา jetpack มามาลองเปล่า
เฮ้ยมันทำอะไรได้วะ
ก็บินไง ข้างนอกเฉยๆไม่
แล้วมันไปเข้าไปบินข้างในได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้บินข้างนอกมันจะมีประโยชน์อะไรวะ
ข้างในระเบิด เดี๋ยวของเอาของเอาของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครใครใครห้องในเอาไปเนี่ยปืนเนี่ยปืน
เอา shovel กับไฟฉายไปเก็บตู้หน่อยแบ่งๆกันไปอ่ะมันเยอะ
ได้
เอ้า
แซมแซมกันนะบนอ่ะ
ไม่โวย
มั่ว มั่ว
จอย
อืมว่าไง เฮ้ย เอ้ย
ชาร์จด้วยชาร์จด้วยมาชาร์จด้วยเนี่ยแล้วก็
เอาว่ะเอ้ย
ช็อตมันแล้วก็ทุบมันปวดปวดปวด
ได้เลยเอางี้นะมึงช็อตกูทุบเออ
ไปเลย
เจอตัวอะไรทุบเลย
ไปไปไป
เออไม่กลัวแล้วเว้ยพวกเรา full item
เออไอ้ทัก
ทำไมทำไมรู้สึกว่ารอบนี้จะตายหมู่วะ
ตอนที่รอเธออยู่
จอยนี่ว่ะ
จ้าวะ
มีอะไร ทันจ้ะ
เอา
ผมมี
เอางั้นเหรอ
เออผมมีเอง
ใครใครมือว่างอ่ะใครมือว่าง
ภาพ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 
คนของเต็มเลยตรงนี้ของเต็ม
โอ้ยเก็บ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 
เออหมูหมูหมูรวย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 
โอ้ยรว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 ย
โอ้
อะไรอย่างงี้กูถือปืนมาได้ดิ
อะไรเลยก็จอยลากมือไปมาเลย
ต้องไปทางไฟ
เฮ้ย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 
ปืนปืน
ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว
ข้างล่างข้างล่างแล้ว
ไอ้ตีมัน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 
เออ
ตีเออ
เอ้าใครตาย
อ้าว
ไอ้เคอ
ตาย ตายได้ไงอ่ะ มึงตีกู
มีคน มีคนตีหัวเธอบอกว่า
อ๋อกูว่าน่าจะมีคนตีกันตายว่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่อุ้มศพไอ้เคอร์ลอสกลับได้ไหมอ่ะ
ได้
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอเด็กพี่เจอเด็กพี่ต้องทำยังไงอ่ะช็อตมันได้ไหม
เอากลับ
กูหนีกลับละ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 กูกลับละกูกลับละกูเจอเด็ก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 ไปแล้วกูวิ่งวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหมาเสียงหมา กูว่ากูไปแล้วลาก่อน
พี่ พี่มันเราไม่รอดพี่
เหลือแค่เราสองคนแล้วแหละกูว่าไอ้ที่เหลือตายห่าหมดแล้ว
แต่น้อยเราก็ได้ปืนกลับมาพี่
อันนี้ของแพงกูตายไม่ได้
เมื่อกี้ผมถูกผมพี่คืนล่วง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามีอะไรเหลือกับบ้านบ้างอ่ะพวกอาวุธอะไรอ่ะ
นี่ไงปืนยังอยู่ปืนยังอยู่
พวกสามไฟฉายสาม แล้วก็ปืนนะ
ไอ้จอดำ
ได้เลย ได้เลย
ขวาและซ้ายดี ขวาดี อ้าวสวัสดีครับ
ข้างล่างมีอะไรปะ
ไม่ได้ไปดูเอ๊ะมีคนดูยัง
น่าจะยังนะ
เรามาสองคน
ไม่เป็นไรหนูมีปืนพี่มีพลั่ว ยังได้ยินเสียงปะ
ใช่ มาแล้วจอย
พี่พี่ตูสู้อยู่ เชี่ยพี่อังไปแล้วว่ะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่อังเขาโดนหักคอ กูช็อตไปแล้วแต่มันทำอะไรไม่ได้
เอามาดิเนี่ย
เอาเหรอ
ก็เอาไปขายเปล่าใครไม่ไปขาย
เออ เออ เออ
ตายแล้ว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 
มาแล้ว
พี่เดี๋ยว
เอาไปขายไป
กูสงสัยอะกูช็อตอยู่อะ
พอเราน่ามันน่าจะหลุดหลุดสตาร์ทเราก็หักคอพี่อังเลย ข้างหน้าไปที่อยู่ข้างหน้าเห็นแล้ว
อะไรอยู่ข้างหน้านะ
หน้าพี่
ข้าพี่อังพี่มันมา
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อ้าวเฮียกูช็อตผิดคน
ตาย
เกิดอะไรแล้วก็ฝากลูกเมียข้าด้วย
ช็อตทุกคน
ตายแล้วใช่
ใช่ใช่แต่ไม่ใช่ผีตายนะเพื่อนเราตายกูช็อตผิดคนนะ ขอโทษนะ
วันนี้คนนึง
ฮัลโหลฮัลโหลนี่คือเสียงกระซิบจากผีที่โดนพี่จอยช็อตตาย
ช็อตเพื่อนอีกแล้ว
ทางนี้เหรอทางห้องใหญ่เหรอ
ทางนี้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 
เฮ้ยกูเจอผีเด็กอีกแล้วอะทำไงวะโอ้ยกูโดนผีเอ้ยช่วยด้วยทุกคน
ผีผี
โอ้ฟักโดนอ้วกใส่แน่
อย่าเข้ามา
แชมป์เชือก
ตีมันตีมันอ้าว
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ตบตบตบไอ้ตัวนี้
รอบหน้านะจอจอยไม่ควรถือปืนไฟฟ้า
ไอ้เกดมันโยนมานะ
ใช่ใช่เจอแล้ว
ทำไมเขาติดอ่ะ
โอ้ my god
จอยอ่ะ
คราวนี้เราต้องรีบขน
นี่
มาเลยมาเลยมาเลย
หมาหมาหมา
กดขวาง
ไอ้พี่พี่เราผีเด็กระเบิดหัว
เออน่าโดนผีเด็กอะไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีกูก็ตายเลย
เออ
กูโดนอะไรตายวะจำได้
เจอโดนหักคอเหรอ
จอยช็อต
รอดูจอพี่จอย
น่าจะตามมาไม่ทัน
โดนโดนจอจอยช็อตตายอ่ะระหว่างที่เจถือพวกกำลังวิ่งใส่มันนั้นท็อปซี่ก็โดนมันแดกตาย
โคตรเศร้า
พี่เวตั้งใจพี่เวตั้งใจ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ